เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ครับสำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้เฉาก๊วยชากังราวได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้ว แม่หยอกหยอก กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ PNOSX หรือ PNos X นะครับ วันนี้นะผมมาเล่นเป็นสุภาพบุรุษนะฮะแบทแมนนั่นเองนะครับบรูซเวนนะฮะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วันนี้นะผมจะมาโชว์โหดในการขายเฉาก๊วยฉากกังราวครับ อย่างแรกผมต้องฟาร์มเรื่อยๆแล้ววันนี้ผมมีสูตรเด็ดด้วยนะครับที่จะมาบอกทุกคนนะครับก็คือ <laughs> ผมจะเล่นป่าสาย roam ไปด้วยนะครับ ก็คือจะออกของ roam นั่นเอง เดี๋ยวเราไป เฮ้ยเฮ้ยคิกซี่ เคลียร์กลางนะให้รีบเคลียร์ครับ โด bye bye คิกซี่ reload อะไรอยู่นั่นเหรอ สงสัยเมาครับสงสัยเมาไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ยตีคลิปไปก่อนครับเอ้ยวันนี้ผมว่าจะมาเป็น mood เหมือนพ่อค้าขายของหน่อยวันนี้นะครับ ได้ดาบฟาร์มมาแล้วนะครับ ฟาร์มคลิปแดงนะครับนี่ ได้เป็นเงินห้าเพื่อจะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของเฉาก๊วยจากกลางลาวครับ อะไรมาหลอดอย่ามาโดคลิปฉันนะ ฉันห่วง ปาโบแบลงอัดไป เฮ้ยลิงลิงลิงอุ้ย แมงหน่วยสแกนวอร์ดมา มึงจะมาทำไมตอนนี้หน่วยสำรวจ ได้เวลาแล้วมีบ้างไหม หัวใจเกินร้อยมีหรือเปล่ามาหรือเปล่าลิงมาหรือเปล่าลิงลิงปังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวปักปักเฮ้ยลิงแตกแตกลิง กูตายไหมเนี่ยกูตายไหมเนี่ยกูตายไหมเนี่ยทีแรกทีแรก เป็นไงล่ะครับ double kill ไปเฮ้ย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 อย่า ไม่ครับไม่ครับตะกี้มันถือว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับพอดีผมแบบว่าผมไปเสนอขายชากลางลาวไงท่านผู้ชมไปเสนอขายชากลางลาวแล้วเขาไม่ชอบไงเขาเลยกระทืบผมจนตายแต่ก็ได้ double kill มาก็ดีอยู่ครับ หายตัวแล้วครับแบทแมน ตึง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  คลิกสีฮัลโหลคลิกสีคลิกสีสีคลิกสีเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมี flick โอ้โห แม่งเอ้ยมี flick ผมไม่น่าดอง skill แรกเวลาเลยน่าจะกดไม่น่าจะได้นะครับขอโทษทีนะแวน ไปละกลับไปฟาร์ม buff ฟ้าดีกว่า buff ฟ้าของเรานะ buff ฟ้าของเรานะครับ ตีไปครับอย่างเดียว ตีฮะใครเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เห็นเด็กตาดำๆหน่อยนะครับแบบว่าช่วยหน่อยอ่ะประมาณเนี้ยแบบช่วยผมหน่อยอ่ะ ได้ไหมแบบขอแค่แชร์แหละขอแค่กดแชร์นะได้ไหมนะช่วยผมหน่อยละกันนะฮะ คือแบบว่าแบทแมนตัวนี้แบบอยากโดดเด่นบ้างไง ไม่ไหวแล้วแบบอยู่คนเดียวแบบไม่มีเพื่อนไงท่านผู้ชมเข้าใจไหมแบบไม่เพื่อนในดิจิตอลอ่ะอย่างเงี้ย คือแบบเล่นคนเดียวก็โคตรเหงาเลย ไปฟาร์มแดงครับ ตีแดงให้ตายไป อยู่ไหนจ๊ะ baby อยู่ไหนเจ๊ อยู่ไหนจ๊ะ baby เฮ้ย double kill หรือเปล่าอุ้ยได้ตัวนึงว่ะ ได้ตัวนึง อู้น่าจะได้อีกตัวนะฮะไบมาเปล่า มาเปล่าเช็คพุ่มเปล่ามาเปล่าเฮ้ยมาได้ปะวะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้แม่งกลางอติแตกมันแตกแล้วเพื่อนมันแตกแล้วเพื่อนถอยไปตะแลงโอ้โหแม่งไม่ได้เหี้ยแวนได้ขอโทษในคำหยาบครับ เฮ้ย เปิดมังกรเลย Episode Dragon ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าโง่อังกฤษ ตีไปเรื่อยๆอ๋อ เสียงหล่อ ใครไม่รู้จักนี่ เชิญแล้วนะครับทุกคนชากังลาวเนี่ย มันเป็นอะไรที่อร่อยเฮ้ยไป ได้ปะวะได้ปะวะได้ปะวะได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry มันมา carry มันมาเฮ้ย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 อย่า Oh my god มึงทำอะไรกูไว้นะไอ้โจ๊กฮะมึงทำอะไรกูไว้นะไอ้โจ๊กตะแกมึงทำอะไรกูไว้เฮ้ยไม่ในป้อมแล้วไงในป้อมมึงทำอะไรกูไว้ ไปเร็ว เฮ้ยมันกูเห็นรอยตีนช้างเฮ้ยไม่ใช่ช้างแม่งลิงลิงลิงเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นน้องเบาต้องเบาน้องพือมันพือมันพือมันพือสโลไปพืออย่านะอย่านะพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบสเปคพี่ไม่ชอบเลยอ่ะ กูรอดได้ไงวะเนี่ย บับแดงต่อแม่งเลย โอ้ เสียวจริงๆนะโอ้ได้ item roam มาแล้ว มันคือ item จากสวรรค์ท่านผู้ชมใช่มันคือ item จากสวรรค์ อีนางชนี อีนางชนีโดนกู แบบตะแลงประประพจับยับยับโอ้ไม่ตายพี่อ้าวเลยเชบ ผมนี่มันโนวันโนก็จริงๆบอกแล้วแบบมันโหดเกินเนี่ยท่านผู้ชมแบบอย่าให้จับตัวนี้ขอร้องมันโหดเกิน อย่ามายุ่งกับบัฟอย่ามายุ่งกับบัฟขอร้องแค่นี้แหละอ้าวเฮ้ยลิงไอ้เหี้ย ฉกกวนไหมครับ โอ้ยรัดช็อตอย่างสวยงามอะไรอดูอิน แวนโอจบละแวนรัด หยอกมันไม่รัดหรอกผมเนี่ยจะไปรัดมันนะ <laughs> ก็นะคนมันโหดอ่ะไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยบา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 ยมึงก็เกินไป มึงก็เกินไปมาอีก โอ้โหฉันนั่งโง่เองแล้วโทษทีเพื่อน
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เฮ้ย ตุยบับแดงก่อนเล่นได้เล่นได้ล่างเล่นได้น่าจะมาเฮ้ยเจอละเจอละเจอละได้แล้วได้แล้วไปละไปละ เล่นได้ครับเล่นได้ครับท่านผู้ชมเล่นได้ครับ มาแล้วชาวกล้วยชากังลามาแล้วครับร้อนร้อนร้อนแบบนี้ร้อนร้อนเลย โดนไปละโอ้ double kill ชาวกล้วยไหมครับ ชาวกล้วยไหมครับ เขินน่าดูเลยผมแค่บอกว่าชาวกล้วยไหมครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ๊กเกอร์มันจะรัดมาก่อนไม่ให้เราอิ่มมาก่อนแล้วเออไล่โอ้ยได้ด้วยวะ เพื่อนเรามันก๊อตจริงๆวะเฮ้ย มันจะก๊อตไปไหนวะเฮ้ยให้กูเล่นหน่อยก็ได้เพื่อนฮัลโหล เฮ้ยโอเมอาร์มจะได้นะครับท่านผู้ชมฟาร์มอีกสักแป๊บสักหน่อยได้โอเมอาร์มานี่เราคือก๊อตของแท้นะครับ เอาป้อม ไม่มีใครกันละหนู ขอ touch หน่อยละกันนะ touch ป้อม มาดิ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 โอ้ไม่กล้าเนี่ยว่ะลิงขวาลิงขวามาหรือเปล่าลิงขวา เงียบครับเงียบครับไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น Enemy spotted Enemy spotted ไปไปไป
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะจบแล้วเพื่อนกูเพิ่งเกิดเองนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนไม่เพื่อนไม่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 